ครับก็กราบสวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เบ้นจะมาสอนเกี่ยวกับการแก้เพจนะฮะก็หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะทักเข้ามาใน LINE แอดของเบ้นเนี่ยเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับการแก้เพจแก้เฟซนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาแจก trick กันถามว่าเป็น trick ไหมก็ trick อยู่นะเพราะว่า <laughs> มันก็ง่ายกว่าการที่เราไปนั่งส่งแบบตรงๆแบบนี้นะตอนนี้นะ เราอยู่กันที่หน้าเฟซเขียว Green TD นะฮะหรือว่าเฟซเขียวที่เพิ่งเขียวได้ 3 วัน ก็วิธี trick แรกเนี่ยเบนจะ แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้เป็น green ที่ พูดง่ายก็คือเฟซเขียวที่มันเพิ่งเขียวไม่เกินอาทิตย์นะฮะเน้นว่าไม่เกินอาทิตย์นะฮะ โดยปกติเนี่ยเราจะ ใช้วิธีการส่งก็คือเข้ามาที่หน้าคุณภาพบัญชีถูกไหมฮะ แล้ว เข้าไปที่เพจที่เรา ที่มันแดงเนาะ แล้วก็กดตรงนี้ไปแต่เบ้นมองว่าวิธีที่เราจะ กดตรงนี้ไปเนี่ยมันโอกาสเนี่ยมันน้อยมากๆเลยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างยากเนาะ ก็เลยไปสืบหา แสวงหามานะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นทริคจากบริษัทแม่ของเบ้นนะก็คือหมายถึง <laughs> บริษัทบอสนะไม่ใช่บริษัทแม่ <laughs> เดี๋ยวคนมันเข้าใจผิดนะโอเค ก็อย่างแรกนะเราเข้ามาที่หน้า แป๊บนึงค่ะอาจจะมีเสียงไลน์ <laughs> ทำงานนะพี่ เข้ามาที่หน้า คุณภาพบัญชีแล้วเดี๋ยวเบนเนี่ยจะแนบลิงก์ไว้ให้นะฮะว่าเป็นลิงก์ของอะไรเนาะ ก็ให้ทุกคนนะฮะพอทุกคน คัดลอกลิงก์อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็เอามาวางที่หน้า URL ตรงนี้เนาะแล้วก็กด enter ไปเลยมันก็จะมาหน้านี้ แล้วพอเราจะแก้เพจเนี่ยเราก็มาที่เลือกเพจแล้วก็เราก็เลือกเพจที่เราจะใช้แก้นะฮะ แล้วก็กดไปที่เหตุผลอื่นนะฮะแนะนำว่าให้ลูกค้าเนี่ย หาเหตุผลของ ตัวเองก็ได้หรือว่าถ้าเบ้นเนี่ยอย่างถ้าเบ้นแจกไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมีคนเอาเหตุผลเนี่ยไปใช้กันเยอะมันก็อาจจะมีการซ้ำรอยเดิมแล้ว Facebook ก็จะแบนอาจจะ ไม่ส่งเพจเรากลับนะ มันเหมือนกับว่าเรา ใช้ซ้ำไปเยอะอะไรเงี้ยคนใช้เยอะมันก็จะเริ่มฟิกแล้วว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยก็ลองพยายามหาเหตุผลที่ตัวเองยื่นแล้วมัน success ดูนะฮะ ก็อย่างเช่น เหตุผลอะไรก็ได้นะเบ้นตอบไม่ได้จริงๆว่ามันจะต้องใช้เหตุผลไหนก็คือ พิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วก็เอาไปแปล เนี่ยใน Google ใน Google Translate อ่ะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เนาะแล้วก็เอามา Copy วางอย่างนี้ แต่ของเบนเนี่ยจะให้เหตุผลอันนี้ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้มันยังใช้ได้ผลอยู่ ก่อนที่มันจะ fix นะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยรีบๆทำกันเนาะก็คือก๊อปเหตุผลเสร็จปุ๊บตรงนี้ที่เว้นวงเล็บไปก็ คลุมดำ นะฮะแล้วก็เอา id page ID page เนี่ยหาจากไหนหาจากตรงนี้เนี่ย คัดลอกเสร็จปุ๊บกดไปที่ตัวสีเงินนะฮะคัดลอกมันก็จะคัดลอกให้เลยเนาะแล้วก็เอามา Ctrl V ลงไป ประมาณนี้ แล้วก็กดส่งเรื่องไปเลย รอสักครู่นะฮะ โอเค อ้าวมันไม่ขึ้น pop up อันนี้ ก็ถ้าสมมติว่าเราส่งไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้น pop up มาว่า เพจของเราเนี่ยกลับมาหรือไม่กลับมานะฮะ ขึ้นอยู่กับ การตรวจสอบของ Facebook เขานะฮะ โอเค แต่อันนี้มันน่าจะบั๊กนะคะว่า เพราะว่ามันไม่ขึ้นอะไร เพราะปกติของมินมันจะถ้าเราส่งตรวจสอบไปมันจะขึ้นกลับมาเลยว่าเพจของเราเนี่ยจะเขียวหรือไม่เขียว ถ้าไม่เขียวเนี่ย เป็นเพราะเหตุผลอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะคะพี่ ก็พี่ๆก็ให้พี่ๆเนี่ยลองทำตามกันดูเนาะ แล้วเดี๋ยวมาแชร์กันมาคอมเมนต์กันได้ว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเบนจะพยายามหา วิธีให้ใหม่เนาะ เพราะว่าวิธีของเราพวกนี้มันไม่ตายตัว นี่ค่ะก็เรากำลังตรวจสอบเพจดังกล่าว จะแจ้งให้คุณทราบภายใน 48 ชั่วโมง จากวันที่เราส่งคำขอตรวจสอบไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยใจเย็นก่อน เพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเบนก็เข้าใจว่า เป็นการขึ้น ad ที่ค่อนข้าง ยากนะฮะ ต่อให้ใช้เพจเขียวเพจ green เพจโปรไฟล์อะไรอย่างนี้ก็ยังยากอยู่นะฮะสำหรับพี่ๆสายเทาเนี่ย ก็เอาเพจไปก็ยิงก็แตกเหมือนกันนะฮะ แต่ถามว่าเพจพี่ๆสายเทาเนี่ยสามารถที่จะแก้เพจได้ไหมสามารถแก้ได้แต่โอกาสกลับมาค่อนข้างน้อยนะฮะเพราะว่า AI ตรวจสอบย้อนหลังด้วยนะประมาณนี้ เนาะก็วันนี้ก็ขอ กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนเนาะกับไม่ใช่กราบสวัสดี <laughs> กราบลาอย่างเป็นทางการก่อนแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นอะไรอยากให้พี่ๆทุกคนกด subscribe กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะ ก็ ถ้าใครอยากได้ ฝากนิดนึงฮะถ้าใครอยากได้เพจไม่ใช่เพจอะไรนะ ตัว Account Green TD นะฮะก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้เลย สามารถจะเอาทั้ง 902 ก็ได้ หรือจะใช้เป็น ตัว Green TD ที่เป็น2บรรทัดก็ได้ อันนี้ก็จะราคา ไม่แรงเท่าตัว 902 นะอ่ะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะพี่ๆ ก็เรา พยายามจะหาวิธีให้พี่ๆเนี่ยรอดจากการขึ้น ad ให้ได้นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรื่องบัตรแดง บัตรแดงตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะฮะ เดี๋ยวเบนจะทยอยทำคลิปออกไปให้แล้วกันนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะพี่ๆ เมื่อมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ เราจะได้มาอัปเดตกันเนาะ แล้วก็ใครที่อยากได้ Account อยากได้แฟนเพจก็ทักเข้ามาใน LINE แอดได้เลย เดี๋ยวเบนจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description ไว้ให้นะฮะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ